เรียกได้ว่าการเป็นอินฟลูเอนเซอร์เขา
ใช
ครับ
บอกว่าโอ่เคแหละมันช่วงวิกฤตที่เราไม่มีละครเล่นเรากำลังเครียดกับข่าวอยู่ปรากฏว่าเฮ้ยมันพลิกชีวิตเราได้จริง
พลิกพลิกค่ะแล้ว
ตอนนี้งาน Influencer คือถือว่าเป็นงานหลักไหมช่วงนี้
เป็นเป็นงานหลักแล้วค่ะกลายเป็นงานหลักไป้เลย
โอ เวิร์กเลย
แต่ทำให้นางรู้จักไงรู้ไหมฉันฉัน
แล้ว
happy มากที่นางมาทำอินฟลูเอนเซอร์
อะฮะ
อืม
เพราะเมื่อก่อนเนี่ยขนาดมันมาถ่ายละครอะ
อืม
เออ
เสื้อผ้าทุกชุดมันซื้อมั่นซื้อใหม่หมดนะ
ใช
คือจัดเอง
ทำเองหมดเลย
มันซื้อใหม่หมดเครื่องสำอางอะบางทีถ่ายละครทั้งตอนมันไปซื้อเครื่องสำอางหมดเกลี้ยงอะจริงป่ะ
โอ๊ยไม่เหนื่อยเหรอดาว ท ทั้งเงินทั้งแบบต้องเสียเวลาไปซื้อเสื้อผ้าด้วย
ทำเสื้อผ้าเองหมดเลยอะ
อะไรงี้
เหนื่อยนะเหนื่อยไหมมันมันไม่ได้เหนื่อยกับแบบการเดินซื้อเสื้อผ้ามัน happy แต่มันเหนื่อยกับการที่ต้องมาหาเงินไปซื้อใช่ค่ะ
ดิไซน์ชุด อ๋อ เหนื่อยหา หาเงินไปซื้อ
ใช่การหาเงินไปซื้อเหนื่อยกว่าเดินไปซื้ออีกค่ะ
จริง
โอ้โฮ
แล้วทุกอย่างซื้อแบบน้ำหงน้ำหอมจนวันหนึ่ง Madame fin เขามาจ้าง
ใช่ค่ะ
เขามาจ้างแบบอ่ะไหนลองพูดถึงเขาสิตอนแรกจะไม่ยอมรับก่อน
คือดาวอะถ้าเกิดไม่เชื่ออะไรจะไม่รับ
อะฮะ
อืม
เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยมันมันมีความเป็นเรา
อืม
ตัวแรกก็คือโซเซ็กซี่เป็นตัวเดียวที่เรารู้สึกว่าดาวเห็นแล้วแบบเฮ้ย Madame Fin ออกตัวนี้มาแล้วเราต้องแบบต้องได้สัมผัสแล้วได้ลองสักสักครั้งหนึ่งก็รู้สึก
เออ
อะฮะ
ว่าเฮ้ยขอขอลองหน่อยได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบถ้าถ้าถ้าสนใจหนูก็ค่อยว่ากันแต่เราขอแบบเอามาลองก่อน
อะฮะ อืม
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 ครั้งแรกก็ได้ลอง So Sexy เลย
ใช่ค่ะครั้งแรกได้ลองโซเซ็กซี่เลย
เป็นไงบ้าง?
ปรากฏเป็นไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ
เรารู้สึกว่ากลิ่นของเขามันมีความแบบมันมีความทั้งน่ารักมีความเซ็กซี่อยู่ในตัวคือเราไม่จำเป็นจะต้องแบบบิกินี่แล้วเผยตัวเองว่าเฮ้ยมันนี่คือความเซ็กซี่นะแต่เราสามารถแต่งตัวธรรมดาหรือใส่อย่างเงี้ยก็ได้ให้มันดูน่ารักแต่ว่าพอมันมีกลิ่นโซเซ็กซี่เข้ามาแล้วเนี่ยมันเป็นความรู้สึกเหมือนเราแบบเราดึงดูดผู้คน
อืม อะฮะ อือฮึ อา กลิ่นพาไป
กลิ่นพาไป
จริง
อ
อืม
ดึงดูดคนให้เข้าหาไม่ว่าจะแบบไปกองละครหรือเดินผ่านคนก็จะ
า
ดี เอ็ม มาเลยว่าวันนี้เจอพี่ดาวที่ห้างนะคะอะไรอย่างเงี้ยใช้น้ำหอมอะไรหอมจังเลย
อืม แบบเดินผ่านแล้ว
นี่
อ่า
ได้กลิ่นเลย
มันปลื้มนะ
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ฉัน happy ที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
กลายเป็นทุกคนน่ะดาราพิธีกรทุกคนน่ะ
ครับ อืม
ตอนนี้ happy ที่จะใช้น้ำหอมฉัน
ใช
อาใช่ มด
นี่จะมาบอกว่าแม่หนูหนูชอบกลิ่นนะแม่มั้ย
่ เมื่อกี้คือเราดาวอ่ะได้ลองตัวโซเซ็กซี่ด้วยตัวเองแต่วันนี้ได้มาลองตัวนี้
ค่ะ
อะฮะ
หอมเนาะ
คือ Sensual หอ
นี
หอ
มมาก
่ พรีเซนเตอร์อยู่ข้าง
มมากหอมมากนี่ก็ชอบ
ๆ จ้ะ
เขาบอกเมื่อกี้คือไม่วางขวดเลยนะคะ
เออ หอมมาก
เธอจะบอกว่าไงรู้ป่ะ
<laughs>
กว่าจะได้ขวดนี้สองปี
เอาไปไหนคะ
เอาไปไหนคะ <laughs>
แล้วที่สำคัญเนี่ยมันตอบโจทย์ว่าไงรู้ป่ะว่าไอ้ตัวนี้ Sensuous ตัวนี้นะฮะมันปรับฟีโรโมนได้จริงๆ
อะฮะ
ตอนแรกที่เราพูดกันโอ๊ยก็พูดกันไปปาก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 ว่ามันปรับฟีโรโมนปรับฟีโรโมนไอ้ตัวนี้คุณลองฉีดดูมันจะเหมือนเสริมไอ้นั่นคือโซเซ็กซี่ใช่ไหม
ใช
อันเนี้ยมั่นเสริมความมั่นใจให้กับเรา
อืม
ว่าวันหนึ่งเฮ้ยเวลาที่เราจะไปเจอใครไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นจุดรวมความมั่นใจมันเป็นจุดรวมทุกอย่างให้กับคุณเลยจริง
อา ถูกต้อง
ค่ะ
ๆแล้วว่ากลิ่นของมันเนี่ยเป็นยูนิเซ็ก
อาใช่
อืม
คือผู้หญิงก็ชอบถ้าเป็นผู้หญิงใส่ชุดราตรีอะไรเงี้ยหรืออะไร
ใช่เนี่ยชอบ ชอบมาก
อะฮะ
ก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันก็จะต้องชอบถ้า
พี่ชอบมาก
ค่ะ
เป็นผู้ชาย
มาก
อา
ผู้ชายฉีดปุ๊บเหงื่อเยอะๆเนี่ยรับรองมันเซ็กซี่ได้จริง
โอ้ยเซ็กซี
โอ้โฮ
่
หรือเป็นเก้งกวางละมั่งมังผาฉีดไปเถอะ
เออ
ครับ
เพราะว่ากว่าที่จะ
ก็เมื่อกี้เก้งน้อยฉีดอ่ะคนที่มาดูแลเราอ่ะฉีดเข้าไปอ้าวมันอีกกลิ่นนึงแต่เมื่อกี้เราลองฉีดเองมันจะได้อีกกลิ่นนึง
เก้ง เออ ถูก
อา ใช่ครับ
เออ
ก็ฉันฉีดเพื่อแล้วก็ฉันก็ลองไปอยู่ผู้ชายหรือผู้ชายว่ายังไงอ่ะ
ก็เมื่อกี้หนูอยู่ข้างพี่มดหนูได้อีกกลิ่นอ่ะแต่พอหนูอยู่กับตัวเองหนูได้อีกกลิ่น
มันกลิ่นของมันเลย
ครับผม
ถูก
อ๋อ
เซตถวายตัว <laughs> อ๋อมี
เซ็ตถวายตัวคือเซตนี้เลยค่ะ
แต่จริงๆคือ
เซตถวายตัว
ยังไงเซ็ตถวายตัวคือ
เด็ดสุดคืออะไรรู้ไหม
อะฮะ
อะไร
หนูจะต้องยังไม่ได้ลองใช่ไหม
อะฮะ
ต้อง
ใช่
ฉีดตัวนี้เออ Sensuous คู่กับ Fin in Black มันจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งเลย
หรอ
อ๋อ จริงเหรอมด?
เว้ยด้า ลอง
นี่
หรอ
ฉีดตรงเนี้ยเนี่ยอ่ะมานะ
เหรอนี่ใช่ไหม
ไหน
หนูลอง
อ่ะไหนลองซิ
อะฮะ
ฉีดดูสิ
นี่ Fin in Black อันนี้
ลองซิ
อ่ะ
โด่งดังอยู่แล้ว
แล้วมันจะแบบว่า Fin in Black นี่คือมันจะมีความเซ็กซี่ในตัวอยู่แล้ว
อา ถูกต้อง
คุณฉีด Sensuous ปุ๊บแล้วก็ฉีด Fin in Black มันก็จะได้อีกกลิ่นหนึ่งจริงๆ
อะฮะอันนี้กลิ่นแรกที่
อืม
อืม
มดใช้เลย Fin in Black
คือตัว Fin in Black เขาจะมีความแบบมีความเปรี้ยว
อะฮะ
เออ
อ่าเปรี้ยวนำแต่พออันเนี้ยมันมามีความแบบ ความละมุนอ่ะมันเลยได้ได้อีกแบบหนึ่ง
อา ครับผม
ใช่
อืม
ฉีดที่ตัวจบที่เตียง
จิตติ
<chuckles> ไม่ต้องห่วง
หนูได้แฟนก็คราวนี้แหละ
เอาอย่างนี้แล้วกันวันนี้ฮะเห็นเขาบอกว่าคุ้มโปรเนี่ยคุ้มสุดๆเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างวันนี้คุณได้อะไรบ้างฮะ
จริงๆอ่ะจะบอกก่อนว่าตัวเซตโซเซ็กซี่เขามีเป็นเซตเขามีอยู่สี่ตัวก็คือ
ครับ
body lotion ใครอยากจะหอมฟุ้งแบบฟุ้งก็คือต้องใช้ให้ครบนะคะ
เซ็ตถวายตัวเลย
อะฮะ
ใช่เซตถวายตัว
ล่ะ
ใช้
อืม
คืออย่างแรกเลยตอน
ควบคู่กันไป
ค่ะ
อาบน้ำเนี่ยใช้อาบน้ำเสร็จใช้ body oil จริงๆใช้
โอเค
body oil ที่ที่ผมก็ได้ทำให้ผมเรา
อะฮะ
อ๋อ
หอมด้วย
อะฮะ
แล้วก็ทาที่ตัวก็ได้
อะฮะ
แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้ body lotion ให้ความชุ่มชื้นให้ผิว
โลชัน
glow แบบเวลาทาเสร็จออกไปเจอแดดผิวนี่มันแบบเปล่งความแบบชุ่มชื้นออกมา
อะฮะ คือ oil เสร็จแล้วตามด้วยโลชันเลย
ใช่ oil
ค่ะ
อะฮะ
เสร็จตามด้วยโลชั่นแล้วต่อด้วย Secret Oil ตัวนี้ดาวบอกเลยว่าดาวชอบมาก
นี่ครับ
คือบางทีอ่ะเราชอบฉีดน้ำหอมก่อนที่จะใส่เสื้อผ้าถูกไหมคะ
อ่า
อาใช่
ค่ะ
แต่บางทีน้ำหอมอาจจะแพ้
อืม
เออ
แต่ว่าตัวนี้มันเป็น Secret Oil ที่พอฉีดที่พอแบบหยดลงไปที่แบบอาจจะตรงเสื้อในหรืออาจจะตรงแบบในส่วนที่มันแพ้ง่ายกับการตัวนี้ไม่แพ้
อะฮะ อือฮึ จุดซ่อนเร้น
อ๋
อย่างงี้
ใช่ไม่ไม่ต้อง
อ
อ๋อ
ถึงขนาดจุดซ่อนเร้นแต่ก็แบบตรงตรงในส่วนที่แบบเออเราอยากจะให้มันหอมพิเศษ
อะฮะ พิเศษใช่ไหม
ค่
จ
พิเศษ
ะ
เฉพาะที่อ๋อ
หน่อย ใช่ตัวนี้ก็คือแบบว่าไม่แพ้ด้วยแล้วหอมติดทนมากๆ
ก็คือแต้มไปได้เลยอย่างเงี้
อะ
ใช่ค่ะแต้มไป
ยอ
ครับผม
ได้เลยแล้วปิดท้ายก็คือ
ืม
อะฮะ
น้ำหอมโซเซ็กซี่นั่นเอง
อืม
ก็ได้ไปด้วยนะ
ค่ะ
ได้ไปด้วย
ฮะเอาอย่างนี้วันนี้ซื้อแต่ขอแถม Fin in Black กับ Sensuous อีกอย่างละหนึ่งขวด
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นชุดเดียวกันไปเลย
อืม
จริงๆอ่ะชุดเนี้ย เจ็ดพัน บาท
อืม
อืม
แต่วันเนี้ยจะให้ไปในราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง
อุ้ยได้หลายหลายชิ้นเลยนะ
ได้หกชิ้นเลยค่ะ
ครับผมหกชิ้นเนี่ยทั้งหมด
เออหกชิ้นเลย
ใช่
เอาง่ายๆคุณดูนะฮะจะเป็น
ค่ะ
So Sexy box set คุณได้ไปทั้ง
อะฮะ
box นั่นเลย
เยี่ยม
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโลชั่นโซเซ็กซี่เนี่ยได้หนึ่งหลอด
ครับ
น้ำหอมโซเซ็กซี่หนึ่งหลอดหนึ่งขวด
อะฮะ
body oil หนึ่งขวด Secret Oil ที่ไว้ใส่ใส่ตรงที่แบบว่าชุดชั้น
อืม
อืม
ชุดชั้นใน
ในหรืออะไรเงี้ยนะ
อะฮะ
ก็ได้
อีกหนึ่งขวด
ครับ
อืม
ทั้งหมดไอเซ็ต box set นะฮะอันนั้นนะฮะโซเซ็กซี่ box set นั่นน่ะ มันมีอยู่ห้าชิ้นอยู่แล้ว
อา
มดดำขอเอาไอ้ตัวนี้ที่มดดำให้ไปเนี่ยนะฮะหนึ่ง Sensuous
ครับ
เชิญชวน
Sensuous เนี่ยปกติเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาทอยู่แล้วต่อหนึ่งขวด
ใช่เกือบอะฮะ
นะครับแล้วก็ให้ Fin in Black อีกหนึ่งขวด
อืม
ทั้งหมดคุณได้น้ำหอมเนี่ยสามขวดแต่คุณได้โปรโมชั่นเนี่ยซื้อหนึ่งแถมสองเลยได้หนึ่งเซตนะฮะกับอีก
ถวายตัวเลย
Fin in Black กับ Sensuous เนี่ย
ครับ
ปกติ เจ็ดพัน บาทเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
add ไลน์นะฮะ F I N Fin ห้า
ไอ ฟินห้าค่ะ
at fin ห้านะฮะ at F I N fin ห้าหรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก อีกครั้งจากโปรโมชั่นวันนี้คืออะไรจ๊ะ
โปรโมชั่นวันนี้นะคะหกชิ้นนะคะก็รวมด้วยเซ็ตโซเซ็กซี่นะคะมีสี่ตัวก็รวมด้วย Sensuous นะคะของพี่มดดำแล้วก็อ่าฟินินแบล็ก
ครับผม
อีกหนึ่งกลิ่นไปเป็นทั้งหมดหกตัวนะคะปกติในราคา เจ็ดพัน บาทวันนี้เหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นเองค่ะ
อือฮึ
ครับ
ค่ะ
เอาดีๆนะครับวันนี้คุณได้นั่นแหละฮะ So Sexy Box Set หนึ่งกล่อง
ครับ
หนึ่งกล่องเนี่ยปกติก็ สองสามพันแล้ว
ใช
อืม
ถูกต้องไหม
่
ค่ะ
อะฮะ
แล้วคุณได้ Sensuous เนี่ยปกติขายขวดละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ค่ะ
ครับ
อืม
นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยถึง หนึ่งพันแปดร้อย ขายกันอยู่เนี่ยแล้วแต่
ถูก
คุณได้ Sensuous เนี่ยหนึ่งขวด
ค่ะ
ได้ Fin in Black อีกหนึ่งขวด
อือฮึ
ทั้งหมดอะราคาเต็มเกือบ เจ็ดพัน บาทวันนี้เหลือ
ใช่
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะฮะ
ครับ
at F I N Fin ห้า at F I N Fin ห้าหรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก
ครับ
คุณได้หมดหน้าจอแล้วนั้นฮะจาก เจ็ดพัน
อะฮะ
เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ at F I N Fin ห้า หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ขอให้เฉพาะในรายการแฉเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ครับผม Sensuous ขวดเดียวก็คุ้มแล้ว
ใช่ค่ะ
ผลิตไม่ทันแล้วตอนนี้
ใช่ จริง
นะครับ บอกเลยหอมมาก
หอมมากหอมมากจริงๆใช้จริง
อืมอันนี้เซตนี้คุ้มมากเลยอืม
อือฮึ
ใช้จริงอยู่ในกระเป๋าจริงพกมาด้วย
เอาละ at F I N Fin ห้า หรือเบอร์โทรศัพท์นั้นนะครับจาก เจ็ดพัน เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณได้ไปทั้งเซตนี้เลยวันนี้ขอบคุณน้องมากๆที่วันนี้แวะเวียนมาแม้จะไม่ได้คำตอบอะไรเลย
ค่ะ อืม <laughs> บางอย่าง
โถ น้องดาวเอ๊ย
ไม่อยากพูด บางอย่างไม่อยากพูด
บางอย่าง บางอย่างก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ
มันผ่านไปแล้วพอแล้วไม่ต้องไปพูด
อะฮะ
มันผ่านไปแล้ว
จริงฉันเห็นด้วยไม่ควรจะไปพูดถึงเขาแล้ว
ใช่ค่ะ
มันจบไปแล้ว
อืม
โอเค
น่ารักมาก
จริงมันก็คือพี่น้องกันหมดอะในที่สุด
ค่ะ
อืม
ครับผม
แล้วอะนะ
อะฮะ
ค่ะ
นี่ก็คือน้องสาวนั่นก็คือน้องชาย
อา
เออ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะดาวขอบคุณนะคะ
ขอบคุณน้องดาวครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ช่วงหน้าครับ
ะ